มาครับผมเดี๋ยวพามาดูรถคีบแมสซี่ฟอร์ดจอห์นเดียโกแขกนะครับ คีบอ้อยครับเปิดฤดูกาล เขาเจ้าเปิดโรงงาน เปิดโรงงานแล้วทางทางนี้ผมจะตัดเข้าโรงงานนะครับ บรีบบรีบว่าสั่นเพิ่นว่าอ้อยบ่หลาย อ่ะ อยู่กับทีมงานครับผมวันนี้บ่ได้ไปไส หกหกสี่ศูนย์ตัวแรง ทางไหนบ้านเนี่ยฝั่งไหน โอ้ลมแห้งครับ วันนี้ อ่ะมาดูรถชีพนะครับว่ายังคงความแรงแล้วก็ ไวเหมือนเดิมไหม สามารถเกษตรยนต์ สายลูดสายลูด อึ๊บ แรงเหมือนเดิมโอ้หาเลยบ่ นี่แหละครับถ้าเป็นคีบหน้าต้องค่ายนี้เลยครับสามารถเกษตรยนต์ แรงถึกทนนาน ฮะ พอก้อนระบบเดี๋ยวนี้ ฮะ ข้างหน้าพ่อระบบอ่ะ อ๋อ ได้นาอีกหน่อย เอา คุยกันรู้เรื่องนะไปสลิงนี่ ไปหอยแม่โคเขายกนี่ ขาดจึกเบิกลงเลยดิ อืม บริการทุบหลังให้บ่ อย่าว่าทุบแห้งดิอย่าทุบแห้งดิ นะ เอาหัวอ่อยบ่ทอกันยังว่างอยู่ โอ้ยเฮ็ดแนวไหนเนาะ บ่เป็นเลยครับชีพ ไปทางไหนบ้าน ฮะ เที่ยวแรกของปีครับก็สิ บ่ทันละเขาที่เขาทางมาได้เนาะ ขับไปก็ซ่อมอาการรถไปนะครับ น็อตตัวใดมันสิหลุดออก อ่ะแต่ว่าบ่มีปัญหาครับแรงคือเก่า แหมตัดล่องสบายครับ สามารถเกษตรยนต์ มันบ่ค่อยเดือเดียงด่างเนี่ย มันนิ่งนะครับ balance มาดี อ้อยสดก็จะเฮ็ดยากจักหน่อยนะครับบ่คืออ้อยไฟไหม้เด้อ้อยไฟไหม้มันเอ่อ มันเฮ็ดง่ายกว่า เพราะว่ามันมันมันบ่มีใบ โอ้ตบลังเตาเลยบานจักอันใดหัวอันใดท้าย สูงกลางแล้วมันแก่มันเอาโลด ฮะดูอีกสักคลิปครับผม รถไถก็เป็นรถไถต่อเป็นรถไถก็แต่งนะครับต่อเป็นรถขี่ก็ยังแต่งอีกนะครับ บ่แต่งครับบ่เป็นครับครับเดิมๆครับบ่เป็นว่าซั่นเพิ่นว่า เฮ็ดอาญะอยู่บ้านนี่ เป็นบ่บูขับคีบก็ได้ เป็นอยู่บ่ เป็นอยู่บ่
นะ
เป็นอยู่บ่ขับคีบ
เริ่มละ
โอ้เฮ็ดจังได๋ว่ามันแก่มัน
ไหน
พุ่นหลังเตาว่ามันแก่มัน
หลังกุ้งหลังกุ้ง
อ๋อหยังอันนี้ หยังนี่
ไม่ใช่ยังใส่ใส่ใส่เลย
โอ้ยหยังวะ ขี่กากแท้
ซื้อขวดแม่กันนี่เจ๊ขวดรถมาให้กัน
มึงไปซื้อมึงมาเมืองบ่
กูขายแล้วมึง
อู้
ยังสิที่ไหนเอาเลยเนาะ
แก้วก็คือเก่า เอาจวดครับผมเปิด เปิดหีบแรก เที่ยวแรกของฤดูกาล
โอ้ยเขาใส่มีดได้ก็ไม่เอาเขาหักเอา
อ่า มีดมันคมโพดว่าสั่นใส่เข้าดีกว่า